ครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคน สบายดีพี่น้องลาวเชียนที่อยู่ทั่วทุกมุมโลก สบายดีพี่น้องลาวเฮาที่ สปป.ลาว สวัสดีสบายดี FC ทุกๆคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lifestyle by สิทธิศักดิ์ครับผม สำหรับ EP นี้ขอนำเสนอ ประเทศไทยให้ความช่วยเหลือพัฒนาโครงการพื้นฐาน 34 โครงการ วิชาการอีก 12 โครงการ ให้ความช่วยเหลือพี่น้อง สปป.ลาว ฉลองความสัมพันธ์ 75 ปีไทยลาวครับผม บ้านพี่เมืองน้อง บ้านใกล้เฮือนเคียง ตามสโลแกนเนาะครับเนาะ ของสองประเทศ สำหรับโครงการที่ให้ความช่วยเหลือ 34 โครงสร้างพื้นฐานของโครงการนะครับ มูลค่าประมาณ 15,000 กว่าล้านบาท โครงการวิชาการ 12 โครงการ ประมาณ 190 ล้านบาท ตรงนี้ยกให้ฟรีเลยครับ โครงการวิชาการ 12 โครงการนี้ เป็นลักษณะค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการสำรวจก่อนการก่อสร้างนะครับ ทั้งโครงสร้างพื้นฐาน 34 โครงการที่ว่ามาเนี่ย รวมๆแล้วประมาณ 190 ล้านบาทครับผม อันนี้ประเทศไทยออกให้เบิดเลยครับผม โดยลักษณะ 34 โครงการนี่ก็คือสิเป็นลักษณะเงินกู้ เงื่อนไขผ่อนปรนและให้ฟรี ก็เลยอยากให้เห็นพี่น้องทั้งไทยลาวเห็นว่าความสัมพันธ์สองประเทศเฮานี้ ให้กู้และกะให้ฟรี สำคัญคือให้ฟรีนี่แหละครับ บ่ได้คิด อันนี้คิดถึงความสัมพันธ์อย่างเดียวเลยที่ให้ฟรีครับ หลายร้อยล้านครับ หลักร้อยล้านขึ้นครับผม ไฮไลท์ล่าสุดก็คือปล่อยกู้ 1,833.70 ล้านบาท ปรับปรุงถนน R12 ก็คือท่าแขกนาเภาครับผม ที่ออกชายแดน จลอ นะครับ เวียดนามครับ เส้น ถ้าพี่น้อง FC ติดตามยูทูบไทยลาวที่เพิ่นเฮ็ดคลิปกันนี่แหละครับ R12 เป็นถนนเศรษฐกิจ R12 นี่ก็คือสันยา 30 ปี ปลอดหนี้ 7 ปี ครม. อนุมัติ 18 เมษา 2024 นะครับ 30 ปี สันยาปลอดหนี้ 7 ปี มูลค่าที่อนุมัติ 1,833.70 ล้านบาทนะครับ ไฮไลท์ อันนี้ก็โครงการน่าจะเสร็จประมาณปี 2570 นับจาก 2024 นี่ก็บวกเข้าไปอีก บวกเข้าไปอีกประมาณ หลังจากอนุมัตินี้อยู่ใน 2030 ครับ 2030 น่าจะแล้วเสร็จ ไฮไลท์อีกโครงการหนึ่งก็คือ ปล่อยกู้ 1,826.50 ล้าน เพื่อพัฒนาถนน R11 ครม. อนุมัติ 18 กันยา 2018 สัญญา 25 ปี ปลอดหนี้นะครับ 7 ปี ตัวนี้ถนนเส้น R11 นี่ก็คือที่ FC และก็พี่น้องไทยลาวเฮาเห็นที่เปิดนำใช้นะ เรียบร้อยครับผม ตัวนี้เป็นไฮไลท์เลยนะครับ อย่างสวยงามเลย การสำรวจ การออกแบบของเนด้าครับ สถาบันจากประเทศไทยครับผม พี่น้อง สปป.ลาวเฮาก็ได้ถนนอย่างงาม มาตรฐานโครงสร้างการสร้างของวิศวกรประเทศไทย
การท่องเที่ยวของทั้งสองประเทศเลยก็ว่าได้ ทริปนี้เราเริ่มต้นกันที่จังหวัดอุตรดิตถ์ ตั้งขบวนคาราวานรถ 11 คัน ไปสำรวจเส้นทาง R11 เริ่มต้นจากถนนหมายเลข 11 ในประเทศไทย มุ่งหน้าเข้าสู่จุดผ่านแดนถาวรภูดู่ของจังหวัดอุตรดิตถ์
เริ่มจากภูดู่ครับ อุตรดิตถ์ ยาวมาจนฮอดพี้ละครับ เวียงจันทน์
และตอนนี้ขบวนคาราวานทั้งหมด 11 คันได้มาถึงจุดผ่านแดนถาวรภูดู่ จังหวัดอุตรดิตถ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้เราจะไปสำรวจเส้นทาง R11 ซึ่งมันเป็นเส้นทางที่น่าสนใจมากๆ ถามว่าน่าสนใจอย่างไร มันจะใกล้ จะไกล และสะดวกสบายมากน้อยเพียงใด เชิญเลยครับ
ให้พี่น้องเห็นความงดงาม ผลงานวิศวกรประเทศไทยครับผม
หรือจะเป็นเมืองยอดฮิตที่มาแรงในตอนนี้เลยก็คือเมืองเฟือง เมืองท่องเที่ยวริมแม่น้ำสุดชิล แต่ที่เราจะไปกันในวันนี้ก็คือเส้นทางบ้านภูดู่เวียงจันทน์ เส้นทางนี้ทำขึ้นมาเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศ ทั้งขนส่งสินค้าง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสินค้าทางการเกษตรของไทย ส่งไปขายยัง สปป.ลาว ได้สะดวกสบายกว่าเดิม การท่องเที่ยวสามารถเชื่อมต่อจังหวัดที่อยู่ทางภาคเหนือของไทย ไม่ต้องไปอ้อมผ่านพิษณุโลก ขอนแก่น อุดร แล้วไปใช้ด่านพรมแดนหนองคายแล้ว แค่ใช้ R11 ลดระยะเวลา
สวยงามครับ สวยงาม
เส้นทาง
มาตรฐานประเทศไทย
นักลงทุนชาวไทยและลาวได้มาเปิดกิจการทั้งโรงแรม ร้านอาหาร และจุดแวะพัก และที่สำคัญ R11 ยังพาคุณไปสัมผัสวิวสวยๆ ริมแม่น้ำโขง ที่นี่ยังเหมาะสำหรับคนรักธรรมชาติ และอยากลองขับรถท่องเที่ยวในเส้นทางใหม่ๆ ลองมาเที่ยวด้วยเส้นทาง R11 ดูสักครั้งสิครับ แล้วคุณจะลืมภาพจำถนนเป็นหลุมเป็นบ่อไปได้เลย ถนนเส้นนี้ได้รับการสนับสนุน
ความลาดชันทั้งหลายทั้งเบิดทั้งมวลนี่ก็คือวิศวกรเพิ่นได้ตรวจ เพิ่นได้เช็ค เพิ่นได้ทำระบบการสลงสโลปฝังหลุม เพื่อเช็คระดับเรียบร้อยนะครับ มันเลยออกมาแบบเนียนกริบเลยครับผม
จากหน่วยงานของไทยที่ชื่อเนด้า หรือสำนักงานความร่วมมือพัฒนาเศรษฐกิจกับประเทศเพื่อนบ้าน องค์การมหาชน เป็นหน่วย
นี่แหละครับคือไฮไลท์ที่ให้พี่น้องได้เห็น เริ่มจากเลยครับผม ไทยและ สปป.ลาว ร่วมพัฒนาก็คือสะพานข้ามแม่น้ำโขงแม่นบ่ครับ ทั้งเบิดตอนนี้ก็คือมีนะครับ ห้าแห่ง ก็คือมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 1 ที่หนองคายเวียงจันทน์แม่นบ่ครับ มิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2 มุกดาหาร และก็มิตรภาพไทยลาวที่ 3 นครพนม คำม่วนท่าแขกแหละครับ แล้วก็มิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 4 เชียงรายบ่อแก้ว และก็แห่งที่ 5 บึงกาฬ บริคำไซ บึงกาฬบ้านผมนะครับ เนี่ยครับ สิเปิดนำใช้ก็ปลายปีนี้ ที่ล่าสุดที่ประมาณเดือนที่แล้วที่ท่านสุริยะไปกับท่านรองนายกเฉลิมชัย เพิ่นไปเปิดเทปูนนะครับ เชื่อมนั่นแหละครับ อันนี้ก็บริหารร่วมกัน ซึ่งรายละเอียดแต่ละโครงการเดี๋ยวผมเปิดลงไปให้เบิ่งเนาะครับเนาะ การให้ความช่วยเหลือทางการเงิน Financial Assistance นะครับผม มี 22 โครงการครับ ที่ว่าแหละครับ ตั้งแต่เริ่มแรกเลย โครงการก่อสร้างเส้นทางเชียงรายคุนหมิงผ่าน สปป.ลาว นะครับ R3A โตนี้ก็คือรัฐบาลไทย จีน และธนาคารเพื่อการพัฒนาแห่งเอเชียแม่นบ่ครับ ADB ให้ความช่วยเหลือ สปป.ลาว ในรูปเงินกู้วงเงิน 1,385 ล้านนะครับผม โตนี้ที่เริ่ม มีโครงการความช่วยเหลือโครงสร้างพื้นฐานโครงการแรกครับ บวกกับโครงการที่ 2 นะครับ โครงการที่ 2 โครงการที่ 2 ก็คือโครงการพัฒนาและปรับปรุงเส้นทางห้วยโก๋นนะครับ ตัวนี้วงเงิน 840 ล้าน ที่ผมไฮไลท์อยากให้พี่น้องไทยพี่น้องลาวได้เห็นคือเห็นบ่ครับ ให้เปล่าและ 30 และให้กู้ 70 เปอร์เซ็นต์ เห็นบ่ วงเงิน 840 ล้าน 840 ล้านก็คูณ 30 เปอร์เซ็นต์นะครับ นั่นแหละคือที่ให้เปล่าฟรีๆ ครับ เป็นไฮไลท์ที่ผมอยากให้พี่น้องเฮาได้เห็นว่า ความสัมพันธ์บ้านพี่เมืองน้อง บ้านใกล้เรือนเคียง ที่ว่าตามสโลแกนของรัฐบาลเพิ่นก็ โครงการที่ 2 เนาะครับ โครงการที่ 3 โครงการก่อสร้างทางรถไฟหนองคายท่านาแล้งระยะที่ 1 วงเงิน 197 ล้าน อันนี้ก็ให้เปล่าอีกครับ 30 เปอร์เซ็นต์ ให้กู้ 70 เปอร์เซ็นต์ เห็นบ่ครับ ให้เปล่า 30 เปอร์เซ็นต์ ให้กู้ 70 เปอร์เซ็นต์ โครงการ แล้วก็โครงการที่ 4 ปรับปรุงสนามบินระหว่างประเทศวัดไต เห็นบ่ครับ นครหลวงเวียงจันทน์ วงเงิน 320 ล้านบาท ให้เปล่าร้อยละ 30 ให้กู้ร้อยละ 70 เห็นบ่ครับ นี่คือไฮไลท์ที่อยากให้พี่น้องได้เห็น โครงการที่ 5 โครงการก่อสร้างร่องระบายน้ำ ฮ่องวัดไตครับ ฮ่องน้ำวัดไต วงเงิน 160 ล้าน ให้เปล่า 30 เปอร์เซ็นต์ และให้กู้ร้อยละ 70 เปอร์เซ็นต์ แล้วเสร็จเมื่อกุมภา 2551 ครับผม เป็นการก่อสร้างร่องระบายน้ำระยะทาง 3.5 กิโลเมตร ในนครหลวงเวียงจันทน์ครับผม โครงการที่ 6 ก็คือโครงการปรับปรุงสนามบินปากเซ วงเงิน 320 ล้านบาท ให้เปล่าร้อยละ 30 เห็นบ่ครับ ที่ผมอยากให้พี่น้อง ที่ผมย้ำนะคือนี่แหละ คือความสัมพันธ์ 320 ล้าน ให้เปล่าเนี่ย ร้อยละ 30 โครงการที่ 7 โครงการปรับปรุงถนนหมายเลข 3 ห้วยทรายบ้านซอด วงเงิน 205 ล้านเนี่ย ให้กู้ 100% ตัวนี้ครับ โครงการนี้ โครงการที่ 8 การปรับราคาวัสดุก่อสร้าง โครงการเส้นทางหมายเลข 3 นั่นแหละครับ ที่ว่ามาเมื่อกี้ และก็โครงการที่ 9 ปรับปรุงถนนและระบบระบายน้ำในนครหลวงเวียงจันทน์ วงเงิน 250 ล้าน ให้กู้ 100% ปี 2555 ประกอบด้วยการปรับปรุงถนนอาเซียน T2 ช่วงที่ 1 นั่นแหละครับ ที่มีการก่อสร้างเส้นทางเท้าและท่อระบายน้ำ ช่วงที่ 2 ก็คือลาดยางผิวจราจร ระยะทาง 2.8 กิโลเมตร ช่วงที่ 3 ขยายถนนเป็นสี่ช่องจราจร พร้อมทางเท้า ท่อระบายน้ำ 300 เมตร ในตัวนี้วงเงิน 250 ล้าน โครงการที่ 10 ที่ไฮไลท์ที่ว่ามาแหละครับ โครงการที่ 10 เป็นโครงการถนน R11 ตัวนี้มันสิแยกย่อยไปอีกโครงการหนึ่งครับผม ที่รวมกันให้ 1,800 กว่าล้าน ที่ผมเอาไฮไลท์มาให้พี่น้องเบิ่งนั่นแหละครับ เห็น ให้เปล่า 30% ให้กู้ 70% 11 โครงการปรับปรุงถนนในนครหลวงเวียงจันทน์สำหรับเจ้าภาพเอเซียนซัมมิตนะครับ ครั้งที่ 9 วงเงิน 190 ล้าน เห็นบ่ครับ ให้กู้ 100% 190 ล้าน ตอนประชุมเจ้าที่เป็นเจ้าภาพนะครับ อาเซียนซัมมิตนะครับ โครงการที่ 12 โครงการก่อสร้างถนนจากภูดู่ เมืองปากลายนี่แหละครับ เส้นเดียวกับที่ว่ามาใน R11 นั่นแหละครับ โครงการที่ 13 โครงการปรับปรุงสนามบินปากเซระยะที่ 2 วงเงิน 184 ล้าน ให้กู้ 100% ครับผม เดือนตุลา 2557 14 โครงการปรับปรุงร่องระบายน้ำในนครหลวงเวียงจันทน์ 95.4 ล้านบาท ให้กู้ 100% งานแล้วเสร็จมิถุนา 2557 ครับผม 15 โครงการพัฒนาระบบประปาใน สปป.ลาว วงเงิน 310 ล้าน ให้เปล่าร้อยละ 1.62 และให้กู้ร้อยละ 98.38 แล้วเสร็จมกรา 2559 ครับผม 16 โครงการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานในนครหลวงเวียงจันทน์ วงเงิน 313.37 ล้านบาทครับผม 17 โครงการสร้างถนนบ้านฮวก เมืองคอบ บ้านปากคอบ บ้านก้อนตื้น และเมืองคอบ เมืองเซียงฮ่อนนะครับ วงเงิน 1,390 ล้าน ให้เปล่าร้อยละ 20 เห็นบ่ครับ ให้เปล่า <laughs> ร้อยละ 20 และให้กู้ 80% แล้วเสร็จตุลา 2559 เป็นการสร้างถนนทั้งหลายแหละครับ โครงการที่ 18 โครงการก่อสร้างถนนจากเมืองหงสา บ้านเซียงแมน วงเงิน 1,977 ล้าน ให้เปล่าอยู่แล้วครับ เห็นบ่ครับ 20% ให้กู้ร้อยละ 80 แล้วเสร็จสิงหา 2562 เป็นการก่อสร้างถนนจากเมืองหงสา แขวงไชยบุรี ถึงบ้านเซียงแมน เมืองจอมเพชร แขวงหลวงพระบาง ระยะทาง 114 กิโลเมตร เห็นบ่ครับ ให้เปล่า 20% ให้กู้อีก 80% โครงการที่ 19 โครงการก่อสร้างทางรถไฟสายท่านาแล้งเวียงจันทน์ระยะที่ 2 วงเงิน 1,650 ล้านบาท ให้เปล่า 30% และให้กู้ร้อยละ 70 แบ่งเป็นสองส่วน ส่วนที่ 1 งานสร้างกองเก็บตู้คอนเทนเนอร์ ระบบอาณัติสัญญาณ ลักษณะตามโพยที่ขึ้นเลยแหละครับ ที่ผมเอารูปภาพขึ้น ต่อไปก็โครงการที่ 20 โครงการพัฒนาเส้นทางหมายเลข 11 ช่วงเนี่ยนะครับ R11 ที่แล้วไปนะครับ 1826 ที่แล้ว แล้วเปิดนำใช้นะ R11 ที่เป็นไฮไลท์นั่นแหละครับผม นี่แหละ R11 ที่ผมให้เบิ่งไปนี่แหละครับ ความสวยงาม โครงการที่ 21 โครงการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬครับ บริคำไซ วงเงิน 1,380.07 ล้านแหละครับ ให้กู้ 100% ก็คือโตนี้ก็คือส่วนฝั่งของ สปป.ลาว แล้วก็คือแบ่งส่วนกันนะครับ คือไทยลงทุน 100% โครงการที่ 22 โครงการพัฒนาระบบเชื่อมโยงข้อมูลผ่านอาเซียนซิงเกิลวินโดว์ วงเงิน 18.82 ล้าน อันนี้ให้เปล่า ร้อยละ 100 เลยนะครับ ให้เปล่า 18 ล้าน 19 ล้านแหละครับ ที่ให้พี่น้องเห็นนี่ก็คือ ฉลองความสัมพันธ์ เห็นบ่ครับ บ้านพี่เมืองน้อง บ้านใกล้เฮือนเคียง ตามสโลแกน ความสัมพันธ์ 75 ปี ลาวไทย ไทยลาวครับผม คือสิ่งที่ประเทศไทยมอบให้พี่น้องลาวเนาะ ส่งเสริมและช่วยเหลือ สปป.ลาว นี่แหละครับ ผ่านเงินกู้เงื่อนไขผ่อนปรน และกะการให้ฟรีที่ผมย้ำมาให้พี่น้องได้เห็นในหลายโครงการโครงสร้างพื้นฐานที่ได้รับการส่งเสริมและช่วยเหลือจากประเทศไทย เพื่อความฮักแพงกันพี่น้องสองฟากฝั่งโขง ความสัมพันธ์ 75 ปีครับผม เอา สำหรับ EP นี้ EP ที่ 2 นี่ก็ให้ FC เห็นเนาะ ความสัมพันธ์นะครับ เพื่อให้ฮักแพงสมัครสมานสามัคคีต่อไปในอนาคตครับผม สำหรับ EP นี้ก็คิดว่าน่าสิเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องที่ได้เข้ามาเบิ่งเป็นข้อมูลในการรับรู้ความจริงนำกันเนาะครับ ว่าความสัมพันธ์สองประเทศนี้ บ้านพี่เมืองน้อง บ้านใกล้เรือนเคียงที่ซ่อยเหลือกันมาตั้งแต่ดนนานแล้ว เอา สำหรับ EP นี้ก็ขอขอบคุณขอบใจ FC ทุกคนนะครับที่เข้ามาเบิ่ง Lifestyle by สิทธิศักดิ์ ฝากเบิ่ง EP ต่อไปเด้อครับเด้อ สิได้เฮ็ดออกมาให้พี่น้องเบิ่ง สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงส่ำนี้ หวังว่าสิเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้อง FC ทุกๆ คนครับผม ขอบคุณหลายๆ สบายดีครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ